สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ วันนี้หลังเลิกงานอากาศเย็นสบายดีนะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญสำคัญมากๆ และเป็นเหรียญที่นิยมสุดๆเลยอีกเหรียญหนึ่งขององค์หลวงพ่อคูณนะครับ ปราชญ์แห่งที่ราบสูงนะครับ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทดและเทพเจ้าแห่งเมืองนครราชสีมานะครับ องค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธหรือพระเทพวิทยาคมนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญนั่งพานชนะมารนะครับ ผมให้ชมด้านหน้านะครับ ประคองขึ้นมาให้ชมนะครับ เป็นเหรียญที่สุดๆ สุดยอดมากจริงๆ ผมไม่รู้จะอธิบายไง และผมก็ดีใจมากที่มีเหรียญนี้อยู่นะครับ หนึ่งเหรียญที่ผมมีนะครับ เป็นเหรียญสำคัญมากๆนะครับ ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนั่งสมาธินะครับ นั่งขัดสมาธิบนพานนะครับ และก็มีด้านหลังนะครับ อยู่เป็นธรรมจักรนะครับ จารึกข้อความพยานวิทยาคมนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ และที่สำคัญจุดโฟกัสมากๆ คือต่อโค้ดตรงสังฆติของหลวงพ่อนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างของพานจะเรียกข้อความชนะมารนะครับ ชนะมารด้านล่างนะครับ แล้วก็เห็นภาพสัตว์ทั้งสองนะครับ อยู่ที่ด้านล่างนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญเสมาที่มีความงดงามมากๆนะครับ เป็นเหรียญเสมานั่งพานรุ่นชนะมารนะครับ งดงามมากๆ ผมพลิกไปที่ด้านหลังเหรียญให้ เอฟ ซี ชมแบบชัดๆเลยนะครับ โอ้โห เป็นเหรียญที่ผมอธิบายยาก เพราะว่าผมยังดีใจอยู่ตลอดเวลาที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเรียกข้อความอุดมโชค อุดมทรัพย์ อุดมลาภนะครับ วัดบ้านไร่นครราชสีมา แล้วก็มียันปรากฏอยู่ตรงกลางนะครับ ต่อโค้ดหมายเลขหนึ่งสามเก้านะครับ ลำดับของพระองค์นี้คือหนึ่งหมายเลขหนึ่งร้อยสามสิบเก้า วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังนะครับ สุดๆนะครับ เป็นพิธีที่นิยมสุดๆ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่จัดสร้างด้วยโลหะทองเหลืองนะครับ ความงามให้ เอฟ ซี ชมเองได้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านชมแล้วก็ขอให้บารมีขององค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธหรือพระเทพวิทยาคมนะครับ ได้คุ้มครองทุกท่านนะครับ ให้สำเร็จสมหวังทุกๆเรื่องร่ำรวยเงินทองตามชื่อเหรียญรุ่นนี้นะครับ